พร้อม stream แล้วใช่ไหม เอาล่ะ สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทั้งหลาย นี่คือแม็กซิมจากอาคารผู้พัฒนา อยากรู้ข้อมูลเบื้องหลังก่อนใครหรือเปล่า ตามมาเลย ตุ๊กตาหิมะ ประติมากรรมน้ำแข็ง สงสัยเราจะได้พบอีเวนต์ Winterland น่าตื่นเต้นอีกแล้วล่ะ Winterland ปีที่แล้วสุดยอดมาก ทะเลสาบน้ำแข็งกับหิมะโปรยปรายปกคลุมทั่วทั้งเกาะสวรรค์เป็นความทรงจำที่งดงามของทุกคน โอ้อดใจรอชมทัศนียภาพเยือกแข็งสุดตระการตาไม่ไหวแล้ว <gasps> ดูนั่นสิ เราจะได้เห็นเกาะสวรรค์ในขั้วโลกราตรีใช่ไหม ฉันอยากให้มีสภาพแวดล้อมที่อากาศเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆมาตลอด ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง อืม ไหนดูสิ โอ้ เมืองหิมะในหอนาฬิกา ต้นสน กล่องของขวัญ โอ้ เฮ้ย เห็นตุ๊กตาหิมะกับสายไฟประดับสุดน่ารักนั่นไหม ใช่ นั่นแหละ Winterland ที่ฉันพูดถึง พวกเขาประดับตกแต่งเทศกาลน้ำแข็งที่ฉันชอบแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆ นี่มันอะไรกัน เคลลี่จะรู้หรือเปล่านะ <laughs> สไลด์บนหลังนี้ได้ด้วยเหรอ หรือแม้กระทั่งยิงใช้ skill ตั้ง ice wall และอาวุธปาในขณะที่กำลังเคลื่อนที่ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการในโหมดทั่วไปและ สี่ วี สี่ ต้องวางกลยุทธ์กันใหม่แล้ว รวมถึงฝึกพิเศษอีกเล็กน้อยเพื่อชนะคู่ต่อสู้อย่างขาดลอย อุ๊ปส์มีใครบางคนอยู่ที่นี่ <coughs> ฉันจะกลับมาใหม่พร้อมกับข้อมูลเพิ่มเติมในครั้งหน้า อย่าลืมสมัครสมาชิกและเพิ่มพลังแห่ง Booyah ด้วยนะ